เขาต้องเลือกแล้วว่าเขาจะเอาตัวไหนมาให้ตีนะฮะ โอเค ผมจะยังไม่มาเนาะ เพราะว่า ผมติดธุระอยู่ก็เลยยังไม่มาอะไรวะเนี่ย มา ผมเอาตัว Pidgeot ไปแบบ ตีน้องๆก่อนละกัน เก่งๆแบบนี้แหละ เวลาเจอพวกโปเกมอน basic ที่แบบว่าเป็นร่างหนึ่ง กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกม Pokemon TCG Pocket ทุกท่านนะฮะ ShowDeck วันนี้เรามากับ deck Pidgeot เนาะ เป็น Pidgeot ล้วนเลยนะฮะ ซึ่งเราจะมีทั้ง Pidgeot ธรรมดา แล้วก็ Pidgeot EX นะครับผม สำหรับเจ้าตัว Pidgeot ธรรมดาเนี่ยถือว่าเก่งขึ้นมาเยอะนะฮะ หลังจากการมาของ Rare Candy เนาะ เพราะว่ามันจะสามารถใช้อบิตัวนี้ได้อย่างรวดเร็วนะฮะ ก็คือ Dry Off ที่จะเป็นคล้ายๆซาบีน่านั่นแหละ พอกดแล้วปุ๊บคู่ต่อสู้ก็จะเลือกโปเกมอนบน bench สลับขึ้นมาแทน ทำ damage ได้ พอสมควรนะฮะ ติด 2G และตี 70 ซึ่งเราก็สามารถใช้เจ้าตัว Pidgeot EX เป็น damage หลักก็ได้นะครับ ก็คือติด 3G ตี 80 แต่ว่า จะตีแรงขึ้นตามโปเกมอนบน bench ฝั่งตรงข้ามนะฮะ อีก 20 ตัวละ 20 เนาะ แต่ว่า deck นี้เราไม่ได้ใส่โปเกฟรุตมานะ เพราะว่าผมลอง test แล้วรู้สึกว่าโปเกฟรุตมันแอบใช้ยากนิดนึงในตอนนี้เนาะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ meta ที่มันเร็วขึ้นหรือเปล่าเนาะ มันอาจเลยทำให้แบบอาจจะใช้ไม่ทันเนาะ สรุปโดยรวมเลยแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็น deck ที่เก่งเวลาเจอกับพวกโปเกมอน basic ร่างแรกที่มันเลือดน้อยๆนะครับ แบบเลือด 60 อะไรเงี้ย มันสามารถใช้ Dry Off ดึงขึ้นมาตีได้แบบเยอะมาก แล้วทำให้คู่ต่อสู้แบบ concede ไปอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ ใครที่เป็นสายบูลลี่แบบตัวเด็กๆ น่าจะชอบนะครับผม โอเค แล้วก่อนจะไปดู gameplay ด้วยกันนะฮะ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง HokkBro นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปเนาะ อ่ะ พร้อมแล้วก็ไปดู gameplay กันเลยครับ โอเคมาฮะ เริ่มคนที่2ถือว่าได้ยุ เจอต่อสู้เนาะ ต่อสู้ deck อะไรเอ่ย โอ้ย เป็น deck ที่น่ากลัวด้วยนะเนี่ย มี5ใบแบบนี้เนี่ย มันน่าสักหน่อยป่ะ มันน่า มาทำไมให้ไอ้บ้านหน้านวลน้อง เอาไปซะ นี่แน่ แล้วก็ตีด้วย damage สุดแรง ถึง 10 damage ด้วยกัน เป็นไงล่ะ เจ็บปะล่ะ โอเค เขา research ครับ ชึบ โอเค ขอ Rare Candy กับอะไรอะ กับ Pidgeot ร่างปกติ จะได้หรือไม่ ฮึบ ฮับ เอ๊ะ แปลกๆ ไม่เป็นไรฮะ มาผม ติดจี้ตัวนี้ไปเลยเนาะ นี่แน่ ยังไงคิดว่า turn ถัดไปเขาไม่น่าจะตีตัวหน้าผมตายนะ ต่อให้เขาแปลงร่างได้ก็เถอะ มือเขากลับมาเยอะอีกแล้ว ทำไมมือพี่เยอะตลอดเลยอะ อือฮึ โอเคครับ เขาตีเราอีกครั้งหนึ่ง เลือดลด 40 ใช่ไหม 40 เดี๋ยว 130 โอ้โห พอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะ หมายถึงแบบเราจะเจ็บแบบพอดีเป๊ะ อือฮึ นี่ถ้า Rampardos เขามี ชื่ออะไรนะ สิ่งที่เรียกว่า เรด แล้วก็ เราจะเจ็บแบบสุดๆไปเลยนะฮะ โอเค ยังไม่มี อุ่นใจไปได้นิดนึง ซาบรีน่า ซาบรีน่า ไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่นะ นี่ใช่ไหม ปึ๊บปั๊บ โอเค มางั้นผมใช้นี้ตีไปเลยแล้วกันครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตาต่อไปเขาสามารถแปลงแรมพาดอสได้เนี่ย เขาจะเหลือเท่าไหร่นะ เลือด 90 ใช่ไหม แหมน่าเสียดายที่เขามีเคป แต่เราเองก็มีกัสมาหรือเปล่า เฮ้ย อย่าบอกนะ ยังไงสิ พี่ตีผมเปล่า พี่ตีผมพี่เจ็บปะ โอเค พี่รู้จักเปล่า กัสมามา กัสมากลับไม่โกงอ่ะ อือฮึ นี่แน่ กัสมาแบบอาร์ตเดียวกันซะด้วย โอเคครับ GG นี่แน่ เฮ้ย แลมพาดอสที่ว่าซิ่งซิ่ง ก็ยังเอาชนะได้ มาได้เริ่มคนที่2 เจอกับไฟนะฮะ เจอกับไฟ ต้องดูว่าเป็นไฟอะไรนะ ถ้าเป็นไฟแช็กก็ จะจุดยากนิดนึง อะไรวะเนี่ย เป็นไฟอะไรฮะ โอ้ย เป็นน้องเต่า น่ากลัว อะไรก็ได้ห้ามมีคากิ ห้ามมีคากิ เป็นเต่ากับแมวเนาะ มีบาร์ฟซะด้วย ชึบ คิดว่าผมควรมาเขาเลยไหม ยังก่อนแล้วกันฮะ อย่าเพิ่งมีคากิได้หรือไม่ อ่าฮะ โอเค เอาล่ะ ได้เวลาเฉิดฉาย ปึ๊บ เขาต้องเลือกแล้วว่าเขาจะเอาตัวไหนมาให้ตีนะฮะ โอเค ผมจะยังไม่มาเนาะ เพราะว่า ผมติดธุระอยู่ก็เลยยังไม่มา อะไรวะเนี่ย เหมือนเล่นมุกนี้บ่อยมาก เพราะว่ามือเขาน่าจะยังเน่าอยู่นะฮะ ก็เลยแบบ ขอเก็บมาไว้อีกสักเทิร์น2เทิร์นก่อนละกัน โอ้ เขาเอาแมวขึ้นมาเลยแบบนี้ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาสามารถแปลงร่างได้แล้วนะฮะ โอ้มีเล่นกับ น้องวอลพิกซ์ด้วยเหรอ คือจะว่ายังไรดีล่ะ อยากได้พิชจี้ อีกตัวหนึ่งจังเลยอ่ะ ดีไปฮะ ไอตัวนี้มันจะตีผมได้เท่าไหร่วะเนี่ย ถ้าเขาแปลงร่าง น่าจะตีได้120ปะ เป็นเท่าไหร่นะ discard โอเค ดีใจมากที่เจอเธอ ผม dry off ดีกว่าครับ แล้วก็ ตีน้องเต่า เทิร์นหน้ายังไงเขาไอ้นี้ไม่ได้อยู่แล้วนะ เพราะงั้นผมจะ Wing Attack ไปเลยนะฮะ ยังไงถ้าเขา retreat เต่ามา ไอตัว Ninetales ก็จะตีไม่ได้ อ่าฮะ ฮีน แหมยังจะมีฮีนอีก ไอริ หรือไม่ควรไอริดะดีนะ ไอริดะแหละ จึ๊บ อ่าฮะ แล้วก็ตีต่อ ตีต่อไปอย่างนี้บางทีก็เหงา โอเค ถ้าเต่าตีผมเต่าก็ตายอ่ะ เอาไงล่ะ พี่จะตีผมจริงๆหรือเปล่า เฮ้ยพี่ตีผมจริงๆเว้ยเฮ้ย เว้ยเฮ้ยเว้ยเฮ้ย โอเคฮะถ้าอย่างนี้ก็ต้อง GG GG เวนเพลย์นะฮะ โอเค เนี่ยพอได้ใช้ Dry Off แล้วมันก็จะ เก่งๆแบบนี้แหละเวลาเจอพวกโปเกมอน basic ที่แบบว่าเป็นร่างหนึ่ง แบบ เลือดสัก60อย่างนี้เนาะเพราะมันตีตายหมดเลยอะโคตรเก่ง โอเคตานี้เริ่มคนแรกนะฮะ เจอไฟ เจอไฟเยอะ อ่าฮะโอ้ยเป็นตัวนี้น่ากลัวนะเนี่ย เราอาจจะปิดเขาได้ไม่ทันนะฮะ โปเกบอลมาก่อน แล้วก็ Professor ปึ๊บ ครับ โอเค โปเกบอลไปเลยดีกว่า ไม่ค่อยอยากเผยอะว่าเรา มีแต่ basic บนมืออะ แต่อีกใจก็กลัวโดดมา อือฮึ ตีหรือเปล่า เฮลเมตอ่ะฮะ ชึบ ถ้าผมตีคืนใช่ไหมโดนสะท้อนอีก20เหลือเลือดแค่40ผมต้องเคฟว่ะ ว่าต้องติดเคฟว่ะ ปึ๊บ มาใส่เคฟไปก่อนนะครับเผื่อเขามีตัว ลิซาโดะเนาะ ไม่งั้นมันจะแย่เอา ถ้าเทิร์นนี้เขาแปลงเป็นลิซาดอนได้นี่มันหยาบมาก มีฮิลนะฮะ มีซาบรีนาโอเค โอเคแสดงมือเขาก็ไม่ได้ดีมากเนาะ งั้นผมติดจี้ให้เนาะแล้วก็ ถ้า turn หน้าพิชจี้ผมไม่ตายผมจะอิลิมาขึ้นมือ แล้วก็ turn ต่อไปก็จะแปลงเป็น Pidgeot เลยนะฮะ มีฮีนโอเค แบบนี้ก็ GG สิครับ นี่ฮะ พลังแห่งอิลิมา ไอ้นี้ขึ้นไป อันนี้ลงไป ติดจี้ ก็แป้งล่าง โอ้โหแล้วก็ตีไปเลย ถือว่าโชคดีนะฮะที่มือเขาแบบ ค่อนข้างบริก ไม่งั้นเราจะเล่นยากกว่านี้มากๆ คือ deck นี้ครับมันจะเก่งเวลาเจอพวกแบบ ที่มีโปเกมอนบน bench เยอะๆเนาะแล้วเราก็ใช้ความสามารถเหมือนแบบ สลับตัวบน bench มาเพื่อ ทำให้เขาเสียจังหวะอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็น deck ที่แบบเน้นแบบยืนตัวเดียวเลยเหมือนลิซาดอน มันจะค่อนข้างเล่นยากฮะ มาฮะได้เริ่มคนแรก เจอกับไฟเยอร์ ในปาร์ตี้ร้อนยังกับไฟเยอร์ อัลโหลพี่ ลงได้ยัง โอเคมาละ โอ้เป็นแมวคู่กับ กิราติน่าเหรอเนี่ยนี่มันเป็นคู่ ที่ไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะฮะ กิราติน่ากับน้องแมว เขากำลัง cooking เมนูพิเศษอยู่แน่ๆ เล่น2G ด้วย 2G แต่พี่ไม่สองใจอะไรวะ อ่ะฮะ เดี๋ยวนะเขาเล่นเด็กอะไรวะเนี่ย มีทั้งแมวมีทั้งเรติน่ามีทั้งคอสมอก การ cooking อะไรกันครับเนี่ย มาตีไปก่อน 30 damage นะครับ ถ้าเอาแมวตีเมื่อกี้น่าจะแสดงว่าน่าแมวร่าง3ปะ หรือเปล่า คุณมีแมวร่าง3หรือไม่ ไม่มีโอเค โอ้ ผมคิดว่า มาผมเอาตัว Pidgeot ไปแบบ ตีน้องๆก่อนละกัน อ่าฮะ ปึ๊บ ตอนนี้อยากมีคุณยายอยู่ในมือมากเลยอ่ะ อ่าฮะ เอ๊ะอันนี้ไม่ใช่คุณยายนะเท่าที่ดูเนี่ย ตีใช่ไหมเขาตีมันไม่ตายผมตี โอเค ผมน่าจะต้อง dry off เลยครับ dry off แล้วก็ ไอริดะ อ้าว <laughs> อะไรเนี่ย โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับเด็ก Pidgeot เนาะ ก็ถือว่า สามารถปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามได้ดีนะฮะ เวลาแบบเขากำลังปั้นตัวข้างหลัง หรือว่าปั้นตัวข้างหน้า แล้วมีตัวบนเบนช์อยู่ด้วยเนี่ย เราสามารถใช้ skill Dry Off ที่ ใช้งานได้เร็วขึ้นหลังจากมี Rare Candy เนาะ ก็ถือว่าป่วนดีฮะ สนุกฮะ ลองเล่นกันได้ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ